Historia que hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วยวัยรุ่นชุดขาวครับ เรามาอัปเดตข่าวกรณีบัลเบร์เด้กับอเล็กซ์บาเอน่าที่มีปัญหากันหน่อยนะครับ จากที่ผมได้เคยรายงานไปว่าบัลเบร์เด้เกิดอาการน็อตหลุดถึงกับดักชกหน้าของบาเอน่าล่าสุดครับบาเอน่าได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเพื่อแถลงการเรื่องที่กล่าวมาข้างต้นดังนี้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมถูกเพื่อนร่วมอาชีพคนหนึ่งทำร้ายร่างกายหลังจบเกมกับเรอัลมาดริด หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ข้อความกล่าวหาโดยกลุ่มผู้ติดตามของเขาก็ปรากฏขึ้น ซึ่งมีการอ้างว่าผมปรารถนาให้ครอบครัวเขาโชคร้าย แน่นอนว่ามันไม่มีหลักฐานพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่กล่าวหาผมได้ ความโชคร้ายถูกใช้เพื่อพิสูจน์ความก้าวร้าว และมีเรื่องโกหกที่ทำให้เจ็บปวดมากกว่าการถูกต่อย ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผมนั้นไม่สามารถแก้ไขได้และมันไม่สมเหตุสมผลซะเลย ที่ผู้ติดตามบัลเบร์เด้เข้ามามีการคุกคาม การดูหมิ่น และแม้แต่ส่งข้อความส่วนตัวที่ต้องการให้ครอบครัวของผมเสียชีวิต เมื่อวานผมไปแจ้งความกับตำรวจให้ความยุติธรรมทำหน้าที่ของมัน ตอนนี้เป้าหมายเดียวของผมคือการมุ่งเน้นไปที่อาชีพและช่วยสโมสรของผมให้บรรลุเป้าหมายอเล็กซ์ บาเอน่าหรือถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พอมีข่าวว่าบาเอน่าเนี่ยพูดจาให้ร้ายกับลูกของบัลเบเด้ที่อยู่ในครรภ์ของภรรยา ทัวร์แฟนๆของบัลเบเด้นั้นก็ไปลงกับบาเอน่านั่นเองครับทำให้เจ้าตัวต้องออกมาพูดประมาณว่าโดนถูกกระทำต่างๆนานาบนโลกโซเชียล แต่ตัวเขาเองนั้นไม่เคยพูดจาให้ร้ายกับบัลเบเด้อย่างนั้นเลย นี่คือคำแถลงการของบาเอน่าซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ แต่มันก็แปลกๆนะครับบัลเบเด้ถึงขั้นต้องไปดักเพื่อที่จะทำร้ายร่างกาย แต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยอย่างบาเอน่าพูดถึง ผมว่ามันก็ดูแปลกๆที่อยู่ดีๆบัลเบเด้จะทำร้ายใครสักคนโดยที่ไม่มีเหตุผลครับ มาดูอีกข่าวหนึ่งกันหน่อยนะครับ เกี่ยวกับนักเตะของบียาเรอัลเหมือนกัน มาก้าครับ รายงานว่าซามูเอล ชุกุเอเซ่ปีกขวาชาวไนจีเรียวัย ยี่สิบสี่ ปี สร้างความประทับใจให้กับเรอัลมาดริดตั้งแต่จบเกมที่เอาชนะเรอัลมาดริดที่บ้านไป สอง ประตูต่อ สาม โดยที่เจ้าตัวนะครับทำประตูไปถึง สอง ลูก และมีลูกที่ยิงสวยๆ อีกด้วย เรอัลมาดริดครับมีการเคลื่อนไหวบางอย่างจากฟลอเรนติโนเปเรสกับประธานของบียาร์เรอัลเฟอร์นันโดเรอิกโดยสัญญาของชุกุเอเซ่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ เรอัลมาดริดครับวางแผนที่จะดึงตัวซามูเอล ชุกุเซ่ปีกขวาชาวไนจีเรียวัย ยี่สิบสี่ ปีฟลอเรนติโนเปเรสคิดว่าราคาค่าตัวของเขาน่าจะตกอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร และจะยื่นข้อเสนอให้บียาร์เรอัลในซัมเมอร์นี้สรุปง่ายๆก็คือหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีในแมตช์ที่ชนะเรอัลมาดริดครับก็มีข่าวออกมาแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ถนัดไปทางหน้าขวาครับหรือว่าเล่นปีกขวาประมาณนี้ มีความคล่องตัวและการจบสกอร์ก็ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบกันหรือเปล่าสำหรับซามูเอล ชุกูเอเซ่ สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ